หนึ่งในผลสำเร็จของการดำเนินงาน ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงเพิ่มรายได้ในพื้นที่เกษตรทุ่งรังสิต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ การจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วม จากเดิมที่แต่ละตำบลบริหารจัดการน้ำเฉพาะในพื้นที่ของตน แต่ปัจจุบันชุมชนซึ่งอยู่ในพื้นที่น้ำที่มีการเชื่อมโยงถึงกัน ได้หันมาดำเนินโครงการร่วมกัน จึงเกิดการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชน เพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ระดับชุมชน ตำบล และอำเภอ รวมทั้งทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานในท้องถิ่น และสถาบันการศึกษา หนึ่งในกิจกรรมสำคัญของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชน ได้แก่ การสนับสนุนต้นกล้าปาล์มน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ต้น และได้มอบหมายให้แต่ละชุมชนเป็นผู้ปลูก หลังจากนั้น คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชน จะส่งมอบต้นปาล์มน้ำมัน ให้คณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ดูแลต่อไป เมื่อครบกำหนดสองปี ก็จะนำผลผลิตและรายได้ที่ได้รับ นำไปเข้ากองทุนเพื่อใช้บำรุงรักษาแหล่งน้ำและพัฒนาชุมชน การมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อชุมชน นับเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการน้ำและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป